โอเคผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเจ้าสมอเรือกันนะครับผมก็โอเควันนี้นะครับเป็นคลิปที่ทำสมอเรือนะครับผมก็ไป โอเคครับเรามากันที่เกาะทิกินะครับผมเราจะมาดูว่าสมอเรือเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ในการ craft เนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ในการคร่าวๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคลิปที่ผมฆ่าบอสฉลามด้วยตัวคนเดียวเนี่ยผมทำมาแล้วนะครับก็คือไปดูคลิปนั้นได้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมเช่นกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผมจะไม่ฆ่าบอสฉลามดีกว่าเพราะว่า ตัวของผมเนี่ยมันเป็นผลเสือเว้ยผลเสือมันไม่เหมาะกับการฟาร์มนะครับมันไม่เหมาะกับการฟาร์มโอ้ยกูโดนอะไรอ่ะเอ้ยดูโอ้ยเกือบตายเหี้ย เหี้ยโปมีโปไอ้สัสผมฆ่าโปก่อนได้ไหมผมขอฆ่าโปก่อนนะผมจะสแปมฆ่าโปเรื่อยๆนะครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนละอยู่ไหนละอ๋ออยู่นี่ แม่งไวชี้หาย ไวมากไวมาก โอ้โหแม่งโคตรไวยิงไปก่อนหนึ่งดอก 2,500 2,800 ยิงไปแล้ว ควงไปไม่โดน ตะคุบไปตะคุบไม่โดนต้องยิงอย่างเดียวครับยิงไงครับ 2,600 นี่ไงกระโดดเตะกระโดดเตะกระโดดเตะสแปมไปเรื่อยแล้วยิงไปครับ เกือบตายตายโอเคตายแล้วครับได้มา10,000ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคอยู่ <laughs> โอเคครับก็ เรากันมาที่หน้าเมืองครับแล้วก็เข้ารูนี้เลยนะนี่เข้ารูนี้นะครับผมนี่เราจะเจอกับ Shark Hunter นะครับนี่เจ้า NPC ตัวนี้เลยนะครับแล้วกดเข้าไปนะครับของ craft นะครับเราก็จะแลก craft ไปเลยนะครับผมก็จะมีฟันฉลามนะครับ craft เป็นครางฉลามเป็นของแต่งนะครับแล้วก็เนี่ย อ่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็นี่เลยเห็นไหมมันจะมีอุโมงค์ครับไม่ใช่อุโมงค์มันจะมีเนี่ยเคิร์กตรงนี้อยู่นะครับเราโดดมาอย่างนี้เลยนะครับหน้าเมืองเราโดดมาตรงนี้ปุ๊บอ่ะตรงเข้าตรงนี้ก็ได้นี่ครับเราเจอ Shark Hunter นะครับ แล้วกดไปดูเลยของ craft มีอะไรบ้างเราต้อง craft ให้หมด3อย่างนะครับก็คือจะมีเจ้าสร้อยนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถ craft ได้นะครับผมมีแล้วนะครับอยู่ไหนวะเพราะว่าผมทำสมอไปแล้วนะครับ สร้อยเนาะอันนี้คือสร้อยนะครับไม่ใช่คางมันคือสร้อยนะครับนี่ครับเห็นไหมนี่ครับสร้อยผม craft มาแล้วนะครับ ก็ใช้ของน้อยมากนะครับก็ค่าฉลามมินิครับหรือฉลามกิกกี้เนี่ยเราจะสามารถ craft ได้เลยนะครับผม1อันนะครับผม อยู่ที่ว่าดวงคุณจะดีหรือเปล่านะครับในการ drop ของนะครับแต่ถ้าเกิดมีคูณ2นี่ก็ไม่ยากเลยนะ ก็ต่อไปครับเป็นครางฉลามนะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นทองนะครับแล้วก็เป็นลูกตาฉลามครับอย่างละ1อันนะครับทองก็ สามารถได้จาก เรือผีสิงหรือเรือโจรสลัดนะครับแล้วก็ลูกตาฉลามเนี่ยก็คือได้จากบอสฉลามเท่านั้นเลยนะครับ ได้จากบอสฉลามเท่านั้นนะครับบางตัวเนี่ยก็จะ drop 2ตัวไอ้2อันนะครับแล้วก็อันหนึ่งนะครับบางทีก็ไม่ drop เลยนะครับ แล้วก็มาที่สมอกันบ้างสมอนะครับก็จะมีเขี้ยวนะครับมีทองแล้วก็มีครีบปลาบินนะครับแล้วก็ลูกตา2อันเลยนะครับ ก็เราออกทะเลรอบนึงเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นผลแมกมานะครับหรือไม่ก็ผลพระนะครับแต่ที่ค่าดีที่สุดเลยนะครับก็คือผลแมกมาตื่นนะครับผม ตอนนี้ผมไม่มีผลแมกมานะครับ มีแต่ผลเสือผมจะลองไปฟาร์มให้ดูกันแล้วกันเพราะว่ามันฟาร์มยากมากๆนะสำหรับผลเสือนะครับ ดูมีผลปะไม่มีครับถ้ามีผลผมกินเลยนะผมบอกเลยว่าผมกินเลยนะผมกินแล้วผมสู้เลยนะ ผมไม่มีว่ะ แล้วไอ้ผลหิมะผมไม่รู้ว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าผมคิดว่าสู้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าบอสฉลามเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันตีแรงมากๆแล้วมันกดน้ำเราแรงมากๆนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยผมเป็นเผ่าฉลามนะครับเผ่าปลานะครับก็คือลงน้ำทะเลไม่เป็นไรครับเลือดไม่ยุบ ก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้ไปนะครับ โอเคครับเราดู quest ดูของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะออกมาหลังจากเกาะทิกกิเลยนะครับไปเรื่อยๆเลยนะเห็นไหมนี่ครับออกมาครับไปเรื่อยๆครับแล้วเราจะมองมุมซ้ายนะครับที่จะเป็นเข็มทิศเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะมีหลอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นระดับความยากหรือเลเวลนั่นเองนะครับผม ก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการล่าบอสฉลามเนี่ยไม่ยากเลยนะครับแต่มันจะยากตรงที่ว่ากูไปคนเดียวแล้วกูเป็นผลที่ใช้ผลที่แบบไม่ใช่ผลฟาร์มด้วยไงประเด็นอ่ะมันคือผลเสือมันคือผลฆ่าคนนะครับ คือ มันฆ่าไม่ได้อยู่แล้วอ่ะนะครับแต่ผมจะไปฆ่าเพื่อลูกกระจอกให้ดูกันละกันนะครับ ลูกกระจอกให้ดูนะ เอาละกูโดนส้นตีนและมีหมาวิ่งมาครับ มีคิซึเนะวิ่งมากูแปลงร่างรอเลยก็แล้วกันมาดิกูยิง อ๋อ อย่าบอกนะว่าเป็น อ๋อเป็นมารีนเหมือนกันครับผมเป็นมารีนเหมือนกันโอเคครับเขาจะไปด้วยนะ ก็โอเคโอ้กูติด เดี๋ยวกูขับเอง ลง มันได้อย่างนี้ดิจะมาด้วยกูคือกัปตันเข้าใจไหม ผมบอกเลยว่าถึงมาก็ไร้ประโยชน์ครับ คิสเนะก็ไม่ใช่ผลที่จะไว้ฟาร์มบอสฉลามได้ด้วยนะครับผมบอกเลยนะ ไม่สามารถฆ่าบอสฉลามได้ด้วยนะครับคิสเนะ แล้วก็ผลเสือที่ผมใช้เนี่ยก็ไม่สามารถฆ่าบอสฉลามได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นผลสแปมก็จริงนะทั้งคู่มันเป็นผลสแปมนะครับ มันไม่เหมาะกับการฟาร์มฉลามเว้ย นะครับผลที่สามารถฟาร์มฉลามได้แน่นอนเลยนะครับที่ผมวิจัยมาเนี่ยมีอยู่3ผลด้วยกันนะครับมีพระ นะครับผมแล้วก็แมกมาแล้วก็ฟีนิกซ์นะครับที่ฆ่าบอสฉลามได้แบบคนเดียวง่ายๆนะครับผม โอเค ไปเรื่อยๆมาระดับความยากความ4นะมาถึง4นะเลเวล4นะตอนนี้ผมยังไม่เจอฉลามกีกี้เลยนะ ยังไม่เจอสักตัวเลยเด้อดูดิเห็นปะโอ้ แม่ง ยากว่ะ โอเคมีฉลามมาครับโอเคมีฉลามมาโอเค นี่ครับเราก็จะ drop เราฆ่าไปเลยครับมันจะ2ตัวเนี้ยมันจะ drop เขี้ยวไปเขี้ยวฉลามนะครับถือว่าเรามาทำ สมอได้นะครับมาทำครางได้นะครับเราต้องใช้เยอะเหมือนกันนะครับเราต้องฟาร์มไปเยอะเห็นไหมนี่เห็นไหมเรา drop มาแล้วครับ2อัน คือมันใช้เยอะมากๆนะครับเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับไอ้เจ้าฉลามกีกี้ปลาบินเนี่ยมันใช้เยอะนะครับเราก็ต้องฟาร์มไปส่วนปลาบินเนี่ยมันใช้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ฉลามเนี่ยไอ้เขี้ยวฉลามเนี่ยมันใช้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ทองนะครับเราต้องฟาร์มเก็บไว้เรื่อยๆนะครับเนี่ยทองเนี่ย นะครับ โอเคไปเรื่อยๆครับเพราะว่าไอ้เพือกเนี้ยมันต่อยอดเป็นเพือก อย่างอื่นได้ด้วยนะครับเราต้องเก็บไว้นะครับเพือกทองเพือกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเจอเจ้าครับเจอเจ้าผมบอกเลยว่าเจ้าผมไม่ค่อยชอบกับเจ้าเท่าไหร่นะก็โอเคครับคิสเนะมึงจะตีไหมโอ้กูโดนยิงกูโดนยิงเจ็บเจ็บมากครับโดนยิงเจ็บมากคิสเนะเอาไหมคิสเนะก็ไม่เอาโอเคไม่เอาก็ไปต่อครับผมโอ้เห็นปะผมบอกเลยว่าเรือ 2,500 เนี่ยมันไม่ใช่เรือเหมาะกับการฟาร์มของในทะเลนะครับเพราะว่ามันบางมากๆนะเห็นปะ โดนแค่เจ้าทะเลยิงก็เกือบแห้งแล้วนะครับเกือบไปครึ่งหลอดแล้วนะแล้วตอนนี้นะครับเจอฝูงปลาบินนะครับแล้วก็เจอเรือนะครับผมบอกเลยเรือเนี่ยเราต้องเอานะครับเพราะว่ามันได้ทองเด้อ แล้วเจอถึง2อันนะครับอันนี้ปลาบินเนี่ยผมก็อยากได้เหมือนกันนะเพราะว่าเอาครีบมันนะครับ ผมขอซัดปลาบินก็แล้วกันส่วนคิสเนะ มันก็มีแค่ท่า3อย่างเดียวที่สามารถยิงเรือได้นะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะกับการฟาร์มเด้อผมพูดเลย โอเคครับปลาบินกูไม่ได้สักอันเลยครับ ตอนนี้เรือครับเรือครับยิงไปครับยิงเข้าไปครับ ตอนนี้เรือกูจะพังแล้วกูติดแล้วกูติด โอเคครับตอนนี้ผมได้ทองมา1อันนะครับแล้วก็ได้มา75 fragment นะครับและตอนนี้เรือกูก็พังโอเคครับพอเรือเราพังแล้วเนี่ยเราก็กลับมาเบิกเรือใหม่นะครับผมบอกเลยว่าเรือเนี้ยผมไม่ได้เบิกนะครับ เจ้าคิสเนะมันเบิกมาให้นะมันแทนที่มันจะซื้อมาให้เป็น 5,000 นะครับ เรือ 5,000 เนี่ยมันจะแข็งมากๆนะครับมันเสือกซื้อเรือ 2,000 มาให้อีก ดีเว้ยชีวิต โอเคครับตอนนี้นะครับเรือมันค่อนข้างยุบไปหน่อยนึงนะครับมันแค่โดนเพือกฟ้าผ่าโดนเพือก ปลาบินและยิงมันแค่นี้มันก็ยุบแล้วนะเพราะเรือมันเกาะน้อยมากๆนะครับผมขอซ่อมเรือก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค quest ซ่อมเรือนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำเป็น EP หน้ากันแล้วกันเพราะว่า EP นี้มันไม่มีเวลาแล้วนะครับ โอ้ยโคตรนานนะครับฟาร์มแต่ละอย่างโคตรนานมากๆต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอบอสฉลามแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ใกล้ๆนะครับคิซึเนะมันน่าจะเห็นนะครับอ่ะแล้วมันหาย มันโดนแบนแล้ววะมันเป็นเล่นโปหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยอันนี้ไงมันบอกจริงด้วยไอ้เหี้ยแล้วเจอบอสฉลามโอ้โห กูขึ้นที่สูงก่อนละ กูขึ้นที่สูงก่อนละเห็นไหมเนี่ยบอสเสือนะเอ้ยมันผลเสือนะครับมันฟาร์มไม่ได้ปะมันยิงไม่ถึงบอสฉลามเว้ย มันสแปมก็ได้ก็จริงแหละแต่มันยิงไม่ไกลเข้าใจปะเห็นปะเนี่ยจะแค่นี้มันยังยิงไม่ถึงเลยอะผมโอเคผมไม่เอาดีกว่านะครับถือว่า เป็นอุทานกันแล้วกันอุทานหรณ์นะครับผมอย่าใช้ผลเสือในการฟาร์มอันนี้นะครับผมถ้าไม่มีเพื่อนด้วยอย่ามานะครับ ถ้ามาคนเดียวแบบผมเนี่ย ก็ ต้องใช้เป็นแมกมาหรือไม่ก็พระนะครับถ้าเกิดเจอบอสอย่างเงี้ยมันมีโอกาส drop เจ้าสมอด้วยนะถ้าเกิดเราทำ3อย่างครบแล้วนะมันมีโอกาส drop สมอนะครับโอเคนั้นผม warp กลับไปที่เกาะทิกกี้ก็แล้วกัน โอเคของก็ตอนนี้ของผมมันสามารถทำได้อีกอันนึงนะแต่มันทำไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าผมมีสมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยประมาณนี้ครับประมาณนี้เลยสำหรับ drop ของนะครับก็จะมีเจ้า โอเคครับก็จะ craft 3อย่างนะครับก็จะมีสร้อยมีคางแล้วก็มีสมอนะครับ3อย่างนี้นะครับก็ ลูกตานะครับที่เราต้องใช้เนี่ย3อันนะครับก็คือได้จากบอสฉลามนะครับก็คือเหมือนว่าเราตีบอสฉลามได้3ตัวนะครับถึงจะได้ ส่วนปลาบินเนี่ยเราได้ฝูงเดียวเราก็ได้แล้วนะครับของมันใช้น้อยมากๆสำหรับ ขี้ปลาบินนะครับส่วนเขี้ยวฉลามเนี่ย2สีนะครับเราต้องใช้ฉลามเนี่ยไม่รู้กี่ตัวนะครับก็คือกีกี้ฉลามนี่แหละเราตีไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของมีประมาณนี้เลยนะครับที่เราจะสามารถทำเจ้า สมอได้นะครับพอเราทำสมอได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไป drop จากเจ้าบอสฉลามอยู่ดีนะครับ ก็โอเคนะก็แนะนำให้เป็นผลแมกมาตื่นนะครับและเล่นสูงๆเข้าไว้นะครับ โอเคประมาณนี้ไปละ